สวัสดีทุกท่านค่ะ ฉันคือ ดอน รินรดา มีสุวรรณา วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ ขิงกับสุขภาพทางเพศชายวัย ห้าสิบ บวกค่ะ สุภาพบุรุษวัย ห้าสิบ บวก มักจะพูดติดตลกกันว่า มือยังแข็งแรง ขาไปไหนมาไหนได้สบาย แต่เรื่องบนเตียงกลับอ่อนแรงลง เป็นคำพูดที่ทั้งตลกและแฝงไปด้วยความกังวลที่แท้จริง สุขภาพดีวัย ห้าสิบ บวก วันนี้เราจะมาสำรวจเคล็ดลับพื้นบ้านที่คุ้นเคย แต่มีน้อยคนนักที่จะเข้าใจถึงพลังของมันอย่างถ่องแท้ นั่นก็คือ ขิง น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเครื่องเทศที่คุ้นเคยในครัวไทย สามารถเป็นผู้ช่วยชีวิตที่ช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศชาย เพิ่มความต้องการทางเพศ และช่วยรักษาสมรรถภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆ การวิจัยสมัยใหม่แสดงให้เห็นว่า ขิงมีสารออกฤทธิ์หลายชนิดที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต กระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเพศ และปรับปรุงความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศอย่างเป็นธรรมชาติ และปลอดภัย แต่ขิงจะมีประสิทธิภาพกับผู้ชายทุกคนจริงหรือ ต้องใช้อย่างไร ใช้นานแค่ไหนถึงจะเห็นผล และมีความเสี่ยงอะไรบ้างหากใช้มากเกินไป ดอน รินรดา มีสุวรรณ จะมาไขข้อข้องใจแต่ละข้อในวิดีโอนี้ เพื่อช่วยให้สุภาพบุรุษกลับมาแข็งแรง และมั่นใจเหมือนวัย ยี่สิบ ต้นๆ สุภาพบุรุษที่รักค้า หลังจากอายุ ห้าสิบ ปี พวกเราทุกคนต่างก็เคยรู้สึกว่าไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเมื่อก่อน บางคนเลือกที่จะเงียบ บางคนก็แอบหาวิธีปรับปรุงทุกวิถีทาง แต่น้อยคนนักที่จะกล้าแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริง ดอ รินรดา มีสุวรรณเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะทุกวันฉันพบผู้ป่วยที่มาตรวจด้วยความรู้สึกทั้งอายและกังวล แล้วคุณล่ะคะ เคยลองใช้ขิงเพื่อปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศหรือไม่ หรือมีเคล็ดลับส่วนตัวที่ช่วยให้รักษาสมรรถภาพในวัยนี้ไว้ได้ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในส่วนความคิดเห็นได้เลยนะคะ ใครจะรู้ว่าเรื่องราวของคุณอาจช่วยให้คนอื่นๆ อีกมากมายกลับมามีความมั่นใจได้ และตอนนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องจริง เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะขิงเรื่องราวที่ดาซา รินรดา มีสุวรรณอยากแบ่งปันวันนี้ คือ คุณสมชาย วัย ห้าสิบหก ปี อาศัยอยู่ที่กรุงเทพ คุณสมชายเคยเป็นผู้ชายที่แข็งแรง ทำงานกระตือรือร้น มีสมรรถภาพที่ใครๆก็ชื่นชม แต่ไม่กี่ปีมานี้ เขารู้สึกว่าร่างกายเริ่มไม่เป็นใจ อ่อนเพลียบ่อยๆ ความต้องการทางเพศลดลงอย่างเห็นได้ชัด เรื่องบนเตียงกับภรรยาก็น้อยลงเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ได้พูดออกมา แต่สายตาที่เศร้าหมองและความเงียบของภรรยาทำให้คุณสมชายเข้าใจว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง ในงานเลี้ยงรุ่น เพื่อนเก่ากระซิบว่าแค่ขิงสดหนึ่งชิ้นทุกเช้า หลังจากไม่กี่สัปดาห์ก็จะเห็นความแตกต่างได้ทันที ฟังดูง่ายๆ คุณสมชายก็กึ่ง เชื่อกึ่งไม่เชื่อ แต่ก็ยังลองทำดู ทุกเช้าเขาจะหั่นขิงสองสามชิ้น ชงกับน้ำผึ้งเล็กน้อย ดื่มตอนท้องว่าง หลังจากประมาณ สาม สัปดาห์ เขารู้สึกว่าร่างกายยอบอุ่นขึ้น จิตใจสดชื่น โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงกลับมาเป็นธรรมชาติ แข็งแรงขึ้น ไม่หยุดแค่นั้น เขายังออกกำลังกายด้วยการเดินตอนเช้า และลดการดื่มแอลกอฮอล์ หลังจาก สอง เดือน ภรรยาของคุณสมชายก็พูดด้วยความยินดีว่า คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ จากขิงได้ช่วยให้เขากลับมามีความมั่นใจ ความกล้าหาญ และความสุขในชีวิตสมรส จากมุมมองของแพทย์แผนไทย ขิงถือเป็นยาที่มีฤทธิ์ร้อน รสเผ็ดเข้าสู่เส้นลมปราณม้าม ปอด และกระเพาะอาหารฤทธิ์ค่ะ หลักของขิงคือ การทำให้ร่างกายยอบอุ่น ขับความเย็น ฟื้นฟูหยาง กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และเปิดเส้นลมปราณ พูดง่ายๆ คือ ขิงช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังอวัยวะเพศ ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนโลหิตมาก เมื่อเลือดลมไหลเวียนดี กำลังวังชาและความสามารถทางเพศก็จะดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปลุกเซ็กส์ทันที สำหรับผู้ชายหลังวัย ห้าสิบ ปี ปริมาณฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเริ่มลดลง นำไปสู่การลดลงของความต้องการทางเพศ ความผิดปกติของการแข็งตัวของอวัยวะเพศ และความอ่อนเพลียทั่วร่างกาย นอกจากนี้ หลอดเลือดขนาดเล็กในอวัยวะเพศจะค่อยๆสูญเสียความยืดหยุ่น ทำให้เลือดไหลเวียนได้ยาก นี่คือสาเหตุที่ทำให้สมรรถภาพไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆ จากการวิจัยสมัยใหม่ ขิงมีสารชีวภาพที่ออกฤทธิ์รุนแรงหลายชนิด เช่นจิงเจอรอล โซกาออล และซิงกาเบริน สารเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และเพิ่มการไหลเวียนโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขิงช่วยกระตุ้นร่างกายให้ผลิตไนตริกออกไซด์ ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มปริมาณเลือดที่ไหลไปเลี้ยงอวัยวะ เพศ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศ การศึกษาบางชิ้นยังชี้ให้เห็นว่า ขิงช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน สนับสนุนต่อหมวกไตในการผลิตฮอร์โมนเพศ และปรับปรุงคุณภาพของอสุจิอย่างไรก็ตาม ประสิทธิภาพของขิงไม่ได้เกิดขึ้นทันที การใช้ต้องสม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี จึงจะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ข้อผิดพลาดทั่วไป คือการใช้มากเกินไป หรือใช้ในปริมาณที่มากเกินไป ซึ่งอาจทำให้รู้สึกร้อนใน แสบร้อนกลางออก หรือแม้กระทั่งส่งผลกระทบต่อกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง แผลในกระเพาะอาหาร หรือความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือด ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง ดังนั้น กลไกในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของขิงจึงไม่ใช่ยาที่ออกฤทธิ์ทันที แต่เป็นการปรับสมดุลโดยรวม ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น และฮอร์โมนสมดุลอย่างเป็นธรรมชาติ ความอดทน ความเข้าใจที่ถูกต้อง และการใช้อย่างถูกวิธีเท่านั้นที่จะนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และยั่งยืนสำหรับผู้ชายวัย ห้าสิบ บวก หลังจากเข้าใจกลไกการทำงานของขิงอย่างชัดเจนแล้ว ดอน รินรดา มีสุวรรณ จะแนะนำวิธีใช้ขิงอย่างถูกวิธี ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศชายหลังวัย ห้าสิบ ปี ก่อนอื่น โปรดจำไว้ว่าเป้าหมายไม่ใช่การดื่ม เพื่อให้แข็งแรงทันที แต่เป็นการบำรุงและปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและฮอร์โมนอย่างยั่งยืน นี่คือ สาม วิธีในการใช้ขิงที่หลายคนประสบความสำเร็จ ดื่มน้ำขิงผสมน้ำผึ้งทุกเช้า หั่นขิงสด สามถึงห้า แผ่นแช่ในน้ำอุ่น สองร้อย มล ประมาณ ห้า นาที จากนั้นเติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ดื่มตอนท้องว่างเล็กน้อยก่อนอาหารเช้า สิบห้า ถึงยี่สิบ นาทีวิธีนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ทำให้ร่างกายอบอุ่น เพิ่มการหลั่งฮอร์โมนเพศ และปรับปรุงอารมณ์ในตอนเช้า เหล้าขิงสำหรับใช้ภายนอก สุภาพบุรุษหลายคนเข้าใจผิดว่าเหล้าขิงมีไว้ดื่ม แต่จริงๆแล้วการนวดด้วยเหล้าขิงจะได้ผลดีกว่ามาก ใช้ขิงสดบละเอียด แช่ในเหล้าขาวเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วัน จากนั้นใช้สารละลายนี้ทาและนวดบริเวณต้นขาหน้าท้องส่วนล่าง และหลังทุกคืน ฤทธิ์ร้อนและการไหลเวียนของเลือดลมจะชัดเจนมาก ช่วยเพิ่มพลังงานและลดอาการปวดเมื่อย ขิงในอาหารประจำวัน แทนที่จะมองว่าขิงเป็นเพียงเครื่องเทศ ให้ใช้เป็นยาธรรมชาติ เพิ่มขิงสดลงในอาหารปลา เนื้อสัตว์ หรือปรุงน้ำซุป นอกจากจะช่วยให้ย่อยง่ายแล้ว ยังช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตอีกด้วย การรับประทานขิงสด หนึ่งถึงสอง แผ่นทุกวันก็เพียงพอ ไม่ควรใช้มากเกินไป นอกจากนี้เพื่อให้ขิงมีประสิทธิภาพสูงสุด คุณต้องใช้ร่วมกับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี รักษาน้ำหนักให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงภาวะอ้วนลงพุง เนื่องจากไขมันในช่องท้องลดเทสโทสเตอโรน จำกัดแอลกอฮอล์และยาสูบ ศัตรูของสมรรถภาพทางเพศชาย ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวัน โดยเฉพาะการเดินเร็ว หายใจลึกๆ หรือยกน้ำหนักเบาๆ รับประทานผักใบเขียว อาหารทะเล ไข่ และธัญพืชไม่ขัดสีให้มากขึ้น นอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืน เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูฮอร์โมนตามธรรมชาติ ข้อควรระวังที่สำคัญบางประการ ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง แผลในกระเพาะอาหาร เบาหวาน หรือกำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ ก่อนใช้ขิงเป็นประจำ อย่าดื่มขิงพร้อมกับยาแผนปัจจุบัน ควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหากรู้สึกร้อน แสบร้อนกลางอก ท้องอืด นอนไม่หลับ หรือเป็นสิวมาก ให้หยุดใช้ สามถึงห้า วัน แล้วกลับมาใช้ในปริมาณที่น้อยลง ดังนั้น ขิงไม่ใช่ยาวิเศษ แต่หากใช้ถูกวิธี ถูกขนาด และร่วมกับวิถีชีวิตเชิงบวก ก็สามารถเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยให้สุภาพบุรุษวัย ห้าสิบ บวก รักษาสุขภาพทางเพศ สมรสภาพ และความสุขในครอบครัวได้ ดอน รินรดา มีสุวรรณราน ทราบดีว่าสำหรับสุภาพบุรุษหลายคนหลังวัย ห้าสิบ ปี เรื่องสมรรถภาพไม่ใช่แค่ปัญหาทางสรีรวิทยาเท่านั้น แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของผู้ชาย เมื่อร่างกายอ่อนแอ หลายคนมักจะรู้สึกด้อยค่า กังวล หรือแม้แต่หลีกเลี่ยงคู่ชีวิตของตนเอง แต่โปรดจำไว้ว่าอายุไม่เคยเป็นจุดสิ้นสุดของความสุข เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่เราจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเท่านั้น ขิง หรือวิธีการทางธรรมชาติอื่น ๆ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่การฟื้นฟู ส่วนที่เหลืออยู่ที่จิตใจและวิถีชีวิตของคุณเอง เมื่อร่างกายได้รับการบำรุงจิตใจสบาย ความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสแน่นแฟ้น พลังชีวิตก็จะกลับมาแข็งแกร่งอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเคยพบผู้ป่วยหลายรายที่หลังจากเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพียงไม่กี่เดือน เช่นรับประทานอาหารอย่างพอดี นอนเร็วออกกำลังกาย เลิกบุหรี่ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรง จิตใจมีความสุข เรื่องบนเตียงก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ทัศนคติที่อดทน เป็นบวก และมั่นใจ คือยาวิเศษที่แท้จริงสำหรับสุขภาพของผู้ชาย ดังนั้นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับสมัยหนุ่มๆ จงภูมิใจที่เรายังคงใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ แข็งแรง และรักอย่างเต็มที่ จงมองว่าการดูแลสุขภาพทางเพศเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาความรักในชีวิตสมรส และบำรุงความภาคภูมิใจของผู้ชายอย่างนุ่มนวล เป็นธรรมชาติ แต่มีความหมายอย่างเต็มเปี่ยม หากคุณเห็นว่าการแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ สมัครสมาชิกช่อง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอถัดไปจากสุขภาพดีวัย ห้าสิบ บวก ดอน รินรดา มีสุวรรณจะนำเสนอเคล็ดลับจากธรรมชาติที่ปลอดภัยอีกมากมาย ที่ช่วยให้สุภาพบุรุษกลับมา มีความกล้าหาญ รักษาสุขภาพ และความสุขในครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แบ่งปันประสบการณ์หรือข้อสงสัยของคุณเกี่ยวกับการใช้ขิง หรือวิธีการอื่นๆ เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ รินรดา มีสุวรรณา จะตอบโดยตรงในวิดีโอถัดไป และอย่าลืมว่าสุขภาพ และสมรรถภาพไม่ได้มาจากเวทมนต์ แต่มาจากการทำความเข้าใจ และการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีทุกวัน พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่เราจะรักษาสมรรถภาพวัย ห้าสิบ บวกให้แข็งแรงและมั่นใจที่สุดไปด้วยกันนะคะ